กับกับสวัสดีจ้าทุกคน มามื้อนี้เฮามากินต้มซั่ว ซั่วอ่า กบ เป็นโตโต้รสเมื่อกี้ข่อยอัดไปแล้ว มันเด่นออกเองมันบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง อ่ะข่อยสิตั้งกินใหม่เด้อข่อยสิกินใหม่ข่อยหิวอยู่กินได้ครึ่งเหนียวนึงไปวับ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังอยู่ซื่อก็เด้ง มันก็ คุณน่ะ สด ใหญ่ปะ กบ ตัวบักใหญ่ อัง โอปลาซิว อร่อย แซ่บหลาย ปูปลาซิวน้อยใส่ ใบนางตู้บ่ใบใบอีตู้มันบ่สุภาพ นั่งตู้ มาห้องอีกแล้วแมว อืม อยากกินต้มอึ่งเนาะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่ปากข่อยหิวข้าวแห้งข่อยเลยตั้งใจกิน ต้มอึ่งไข่มันสิแซ่บ อืม ครับ เป็นสีบดบดมืดมืดฮ้อนฮ้อน ข้าวเหนียวพี่น้อง จำ มันจิบเลย เมื่อวานนี่กินก้อย ก้อยกุ้ง ใส่หมึก ใส่ข้าวโพด ยอดผ้าอ่อน พุ่นได้สูตรข่อย กินหลายอย่าง มาแต่งเข้ามา บ่สนกับความงามวินาทีนี้บ่มีงาม เบิ่งข่อยกินอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ไปช่วยเบิ่งช่วยกันเนี่ยแฟนเพจกับเจ๊จัน พาแดก ช่อง YouTube กับเจ๊จันพาแดก TikTok ก็มี มาเบิ่งข่อยแหน่ ไปส้มไปติข่อยโลด ไปด่าข่อยโลด แต่สุดาแห้งหลายแล้วบ่ เจ้านายข่อยสิงอน เฮ็ดมากก็ให้ พี่น้องหั่นแหละพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานี่ล่ะเบิ่งมีหยังก็ ติเตือนกันเนาะบางทีก็ พูดจาแห้งไปหน่อยนึงหั่นนะ หลานของแจ้งสุดห้องตลอด เบิดแมวเบิดหลานอยู่ บ่เป็นหยังหรอก เฮากินอย่างมีหน้าที่กินกินไป เมื่อกี้ เราถ่ายไปแล้ว พอสามนาทีเด่นออกมาอยู่ที่ก็เต้นออก เงือดไหล อืม กรอบสุดพี่น้อง อืม สดเพื่อเด้อผู้ใดอยากกินสดโกโก้คือข่อยเบิ่งข่อยโลด ปุ่นบักคักๆเสียง สดชื่น สุดยอดแซ่บ สุดยอดใบตองอ่อนนะพี่น้อง <laughs> ไปฝากข่อยเด้อข่อยคนเฮฮาปาร์ตี้ คนสนุกสนานแบบ หัวไปเลยหัวไปเลย บ่มีอิหยังมากมาย คนเฮาเนาะ หิบกินหิบแล้วหิบกินหิบหนี กินบ่ได้ก็กินกินได้ก็กิน เบิ่งข่อยเบิ่งบ่ได้ก็ต้องเบิ่งเบิ่งได้ก็ต้องเบิ่ง เบิ่งให้จบ <laughs> บ่ได้บังคับเด้อ เอาแต่ว่าเพิ่นสิมักสวา ผู้ใดอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งเบิ่งโลด ผู้ใดต้องการให้ข่อยกินเมนูหยังข่อยกินได้เบิด ถ้าสดชื่นข่อยกินได้เบิด แต่ข่อยบ่ได้กินอย่างเดียวเด้ออย่างหนึ่งข่อยสิบอกก่อนข่อยบ่กินเด็ดขาด คือเอียนภาษาอีสานคือเอียน ภาษาไทยคือ ปลาไหลว่าซั่น ข่อยบ่กินข่อยบอกไว้ก่อนโลด <laughs> อิ่มมันน่ะขอสดก่อนบาทนึง สดกวกๆบาทนึงก่อน มีแห้ง ขึ้นไปสามโลก คลิปนี้หมดเวลาเวลาหมดบายบาย จุ๊บจุ๊บรักทุกคน